โอ้ย อุไส้ดีพี่น้อง โอ้ย เบิ่งนะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม มื้อนี้เฮาได้ โอ้ย เฮาได้ของดีพี่น้อง ไส้ขอดอุ อุดี <laughs> บ่มีขี้เบี้ย แต่ว่าอุดีพี่น้อง โอ้ย มาแบบคักๆ ขมอำลำเลยพี่น้อง เบิ่งน้ำติล่ะ โอ้ สุดยอดพี่น้อง เบิ่งไส้ขอดครับผม โอ้ย เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง ขอด บ่าวแม็กขอดเองเด้อพี่น้อง เอาทั้งใกล้ทั้งไกลแซ่บๆ นะบ่าวแม็กครับผม เอาฝากอย่างน้อยพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจบ่าวแม็กเด้อครับผม โอ้ย ข้าวเหนียวให้พี่น้อง มา มา แซ่บๆ นำกันพี่น้อง บ่หลายใหญ่ห้างเนาะ จ้ำน้ำก่อนอันดับแรก สุดยอดพี่น้อง ขมกำลังพอดีครับผม ต้องใส่ห้อง ป๊าด แซ่บพี่น้อง โอ้ ต้องใส่เขาจ้ะ ไส้อ่อนเด้อพี่น้อง โอ้ แซ่บ ไส้ขอดเฮาพี่น้อง โอ้ แตกใส่ปาก แตกป๊อปแปะป๊อปแปะในปากเลยพี่น้อง ขมกำลังแซ่บพอดีเลย โอ้ กินกับข้าวเหนียวนี่คัก แต่ว่าเฮาจ้ำน้ำแล้วก็ซดนี่บ่ สุดยอดเลยครับ ระวังตาเด้อพี่น้อง เบิ่งไส้ขอดงามๆ พี่น้อง อุ๊ไส้ดีพี่น้อง โอ้ย เบิ่งนะ โอ้ หอมพี่น้อง หอมตะไคร้ใบมะกรูด อันนี้เป็นไส้ตันนะครับ บ่แม่นไส้ตันนะ ไส้อ่อน ครับ ได้เรื่อง ระวังตาเลยพี่น้อง อุ้ย อื้อหือ บ่ได้กรรไกรมาพี่น้อง แตกปอแปะปอแปะเลย <laughs> เต็มหน้าเลยพี่น้อง แซ่บ โอ้ บ่มาใส่ใบโหระพาพร้อม บ่มีผักอีตู่พี่น้อง หอมเหมือนกัน หอมคักคือกัน ตรงนี้ อื้อหือ ยังบ่เปื่อยปานใดพี่น้อง แต่ก็พอได้หยำ โอ้ หอมผักอันนี้ครับ ผักอีหยังเกาะ ผักอันโหระพา ขอตะปอตะแปะ <coughs> แซ่บเลยพี่น้อง พอได้หยำ โอ้ เมนูถูกใจพี่น้อง แซ่บ โอ้ ยำเกือบบ่ขาด อ๋อ สุดยอดเลย คลิปยาวเกินไปก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง <coughs> ใช้เวลาอีกหน่อยพี่น้องคลิปนี้ <laughs> เอาคลิปหน้าคลิปใหม่พ้อกันใหม่พี่น้อง ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม แล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์บ่าวแม็กเด้อครับผม มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่ นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนเด้อครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ